รอรอ
อ่ะกลับย้อนกลับไปตอนวันเกิดค่ะเห็นบอกว่ามีแบบว่าทางเชลซีเขาส่งจดหมายเออเป็นการอวยพรมาให้
เออ
ใช่ครับก็เป็นจดหมายจากทางสโมสรครับเชลซีฟุตบอลคลับซึ่งเป็นสโมสรที่ผมติดตามมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ประมาณเกือบสิบปีได้แล้วที่
อ่า ค่ะ
อืม
ติดตามสโมสรนี้มาเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าวันหนึ่งจะมีจดหมายจากทางสโมสรมาให้แล้วก็แบบ
เออ
มีลงลายเซ็นให้ด้วยว่ามาจากเอ่อกัปตันทีมของเชลซี
อืม เออ
อืม
เออ
ก็ดีใจมากๆครับ
เออตอนแรกที่อืม
ตอนที่รับมามันมันมันยังไงครับตอนที่เราได้เห็นแวบแรกเลยอย่างเงี้ย
ตอนแรกผมคือด้วยความที่แบบของวันนั้นมันเยอะมากแล้วเราก็ยังแบบแกะของขวัญไม่หมดด้วย
อ่า
อืม
แล้ว พอเราเห็นใน Twitter อย่างเงี้ยว่าแบบมีจดหมายนี้ส่งมาให้เราเราก็ตะโกนหาแม่
อืม
แม่มีจดหมายอันนี้ด้วยเหรอแม่
เออ
เออ
ก็บอกแม่ก็ยังแกะไม่หมดเหมือนกัน
เออ
เออ
เดี๋ยวกลับไปดูก่อนนะ
เออ
ก็เดี๋ยวรอดูของจริงครับ
เอออ๋อคือตอนนี้ก็คือยังยังไม่ได้ยังไม่ได้
เออ
ใช่ใช่เพราะว่าของของอยู่ที่บ้านครับ
เห็น อ๋ออย่างนี้ต้องกลับไปรื้อเลยเพราะน่าจะเยอะมาก
รื้อครับรื้อแน่ครับเห็นตอนแรกคือแบบแม่มีอันนี้ด้วยเหรอแม่
แต่ว่าปลื้มมากดีใจ
ปลื้มมากครับ
เออเออเออ
เออ
เราได้ถามทีมงานไหมครับว่ามันมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตอนแรกเราก็งงครับแต่ว่าพอสืบไปสืบมาก็เหมือนกับมาจากทางพี่ๆแฟนคลับนี่แหละครับที่เขา
อื
อ๋อ
จัดการมาให้ครับผมก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับมากๆครับ
มอืมอืม อืมอืมอย่างนี้อย่างนี้ถ้าเห็นตัวจริงเราจะแบบ
พิชิตแบบ
ตื่นเต้นกว่าการได้เห็นรูปไหม
โอ้ ก็ต้องตื่นเต้นกว่าครับ เพราะว่าเราก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปดูแบบเชลซีเตะจริงๆ
เออ เออเออ
เราก็อยากจะมีโอกาสสักครั้งหนึ่ง
ไม่หมายหมายถึงการ์ดจริงๆนะ
อ๋อการ์ดจริงๆอ๋อไม่ใช่ตัวนักเตะใช่ไหมครับ
การ์ดไงเออ
โอเคการ์ดก็อ่า
เออ ถ้ากลับไปแล้วลือเจออย่างเงี้ยวินาทีที่ลือเจอมันจะต้องแบบ
ใส่กรอบครับ
อ๋อเหรอ
เอาใส่กรอบเลยตั้งตั้งไว้บนหัวนอน
เออ เออเออเอออ่ะหลายคนตอนนี้มองว่าแบบโอ้โหกลัฟทำให้แบบ worldwide แล้วเลยวงการวายบ้านเรา
มั้งครับไม่รู้เหมือนกัน
เออ
เป็นไงความรู้สึกเราถ้าเกิดว่าเขาเขามองภาพเราแบบนี้เออเราเป็นคนมีส่วนหนึ่งที่ช่วยสนับสนุนอุตสาหกรรมนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
ก็ดีใจครับที่เราก็มีโอกาสได้ทำให้แบบ เอ่อทางต่างประเทศเนี่ยเขามีโอกาสรู้จักวงการการแสดงของบ้านเรามากยิ่งขึ้นทำให้แบบทางพี่ๆ
อืมอืม
inter fan เนี่ยรู้จักนักแสดงชาวไทยคนอื่นมากๆมากยิ่งขึ้นด้วยเพราะว่าการที่เขามาติดตามเราอย่างเงี้ยก็อาจจะ
เออ เออ
เวลาเราไปร่วมงานกับคนอื่นเงี้ยพี่เขาจะได้รู้จักคนอื่นควบคู่ไปด้วยครับ
อืมอืม
จริงๆเสียดายไหมครับว่าช่วงปีนี้มันแบบพีคมากเลยน่าจะได้บินไปเจออะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า
เอาจริงๆผมเสียดายมาตั้งแต่ต้นปีแล้วครับ
อืม
เออ
ที่ตอนนั้นเราจะได้มีโอกาสได้ไปประเทศจีนกันแต่ว่าก็เสียดายมีโควิดก่อน
อืม อืมอืมอย่างพออย่างพอมีระลอกใหม่ขึ้นมาอย่างเงี้ยงานที่มีเหลือ
อืม
cancel หมดเลยป่ะคะ
มี cancel ตอนวันที่สามสิบเอ็ดงานเดียวครับ
อืมอืม
อืม
ตอนนั้นเป็นงานเขาดาวครับด้วยมาตรการอะไรต่างๆด้วยก็เลยต้อง
อืม อืม
cancel ครับ
อืมอืม
และงานในปีหน้ามี cancel บ้างไหมคะปีหกสี่
ปีหน้ายังไม่มีครับ
อ๋อยังไม่มีงานตอนนี้
อืม
ใช่ครับก็
นะตอนนี้
ยังไม่มี cancel หรือยังไม่รับอะไร
รอดู <laughs> ยังไม่มีงานที่ไหนไหนติดต่อเข้ามาเลยครับ
อ๋
อ๋อ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ก็มีครับแต่ว่า
อ อืม
เราก็อาจจะต้องดูสถานการณ์ต่อไปเรื่อยๆก่อนว่าจะเป็นยังไงครับ
อืมอืมอืม อืมซึ่งจริงๆแฟนๆก็เข้าใจเนอะเขาก็เป็นห่วงความปลอดภัยเราด้วยอืม
ใช่ครับเราก็เป็นห่วงพี่ๆแฟนคลับด้วยที่แบบ
อืมอืม
เวลาเขามาให้กำลังใจเราอย่างเงี้ยเขาอาจจะ ต้องอยู่รวมกันเยอะๆมันก็อาจจะทำให้มันเสี่ยงต่อไวรัสโควิดด้วย
อืมปีหน้าเราเห็นภาพตัวเองเป็นยังไงบ้างครับมันจะโตขึ้นในปีไหนยังไงครับ
อืม
อืมน่าจะเป็นบทบาทในการแสดงอะไรพวกนี้ครับที่อาจจะได้เห็นจาก
อืมอืม
ลุคใสๆเป็นเด็กนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะได้เห็นเราในบทบาทอื่นที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นแล้วก็
ไม่ทำอะไร
จริงจังกับบทบาทมากยิ่งขึ้นด้วย
เออ สนุกขึ้นทุกวันไหมคะกับการทำงานอะไรอย่างเงี้ยอืม
ก็สนุกนะครับเพราะเราก็ได้ลองทำงานแบบรูปแบบใหม่ๆค่อนข้างหลายงานด้วยในปีนี้อย่างเช่นแบบทั้งคอนเสิร์ตอะไรพวกนี้ด้วยเราก็มีโอกาสได้ลองทำในปีนี้ก็
เออ อ่า อืม
เป็นการเปิดประสบการณ์
อืม
อืม
ใหม่ด้วยครับ
อืม
อืม
การทำงานเรานี่ยังเป็นอิสระเหมือนเดิมไหมฮะหรือว่ามีใครชวนเข้าสังกัดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ชวนเข้าสังกัด อยู่กับพี่เบสพี่เบิ้มเนี่ยครับ
เออ
มาถึงสังกัด
ยังมีผู้จัดการ
ก็ก็ไม่
เนาะ
อยู่
ได้ก็ไม่ได้ไปไหนครับ
เออ
เออ
รู้สึกกดดันไหมครับคนแบบว่าโฟกัสเรื่องนี้เยอะจังเลยอะไร
เออ
อ่า
อย่างเงี้ยว่าเราจะไปไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ยังไง
อืมก็ไม่นะครับเพราะว่า
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกอย่างมันก็คงจะชัดเจนเองแหละครับ
ชัดเจนเนาะ
อืมอืม
เออ
ส่วนตัวเราติดไหมฮะคือถ้าเกิดการมีสังกัดหรือว่าการทำงานอิสระอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆถ้าพี่ๆผู้จัดการผมเห็นว่าดีผมก็โอเคครับ
อื
อืม
คือส่วนตัวเราไม่ได้ติดใช่ไหมว่าเออการการมีสังกัดหรือว่าการทำงานอิสระไหนจะดีกว่าหรือว่าสะดวกกว่าคล่องตัวกว่าสำหรับตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ย
ม
ไม่ติดเลยครับผม
อืม
อืม
มีการมีการพูดคุยแลกความแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับทางทีมงานทีมผู้จัดผู้จัดการไหมครับ
แลกเปลี่ยนเรื่องอะไรครับ
เรื่องเรื่องนี้แหละเรื่องการ
ว่าอยากจะทำงานแบบ
อ๋อ
สถานะของเราการทำงานในปีหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีนะครับก็มีบ้างครับเพราะว่าเราก็อยากจะลองบทบาทใหม่ๆลองทำอะไรใหม่ๆที่มันท้าทายมากขึ้นยิ่งกว่าเดิมด้วย
อืม แต่ปีหน้าก็พี่กัฟก็ยาวๆเลยน่าจะงานรัวๆเหมือนเดิมเนาะ
อืมสาธุครับ
<laughs>
ขอให้งานยาวๆครับผม
เออ
เออ
อ่ะปีใหม่มีแผนทำอะไรบ้างไม่ได้มีงานเขาดาวน์แล้ว
ปีนี้อาจจะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยู่ครอบครัวมาหลายปีแล้ว
อืม อืม
เราก็อยากจะ มีเวลาให้ครอบครัวบ้างครับ
อืมอืม
อืม
อะไรครับ
ชงไหม
ชงไหม
อ๋อชงไหมปีชงเหรอครับ
เออปีชงเหมือนเราปีหน้า
ผมผมปีฉลูหรือขานไม่แน่ใจไม่รู้ชงหรือเปล่า
เออแต่ว่าถือเชื่อ
อืมอืมก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่
ไหม
อืมเชื่อ
เราเชื่อเรื่อง
เชื่อ
ไหมเรื่องดวงเรื่องอะไรเงี้ย
พวกนี้ไหม
ก็ก็มีบ้างอาจจะมีส่วนนิดนึงครับ
อืม
อืมแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น
ใช่เพราะเราก็ไม่ใช่สายมูด้วย
เออ
อืม
อ่ะล่าสุดเห็นบอกว่าติดเป็นหนุ่มหน้าสวย
หน้าสวย
มันเวอร์เราสวยนะ
มันสวย
คือเราสวยไงยังไง
มันจริง
แห่งเอเชียแปซิฟิกเหรอเธอ มันดูเวอร์นะ
นั่นสิครับ ก็ มันก็มีความรู้สึกดีใจด้วยแล้วก็รู้สึกแบบหวั่นๆนิดนึงเพราะว่ารอบที่แล้วเราได้ที่สาม
เอ
เออ
ที่หนึ่งกับที่สองเขาก็
อ
อยู่ด้วยกัน
อ่าไม่ขยับมาอีก
เออ
แต่ว่าอันนี้เรามาอยู่ที่สอง
เออ
เออ
ซึ่งมันขั้นกลางระหว่างเขา
อ่า
นี่ไงเออ
เป็นไงคะ
เราจะไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ
เออไม่น่าไม่น่าเราเรามั่นใจในความสวยของเราขนาดไหนคะ
สวยแล้วครับ เอาเอาเป็นหนุ่มหนุ่มหน้าหล่อหน้าเฟี้ยวอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
เออ
เออหน้าหวาน
ไม่แต่เขาโพนี้ไง
อ่า
โพหน้าสวยไงเออ
อันนี้ก็ได้ก็ถือว่าเราเราไปได้ทุกแบบ
อ่า
เออเคยเออ
ก็ดีใจครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยที่ช่วยกันโหวตครับผม
เออหรือว่ามันมาจากแบบรูปที่แฟนคลับแต่งให้ที่ชอบใส่วิกให้เรา
อืม
<laughs> อย่างนั้นหรือเปล่าเราเลยได้คะแนนโหวต
ผมก็เคยเห็นหน้าตัวเองตอนใส่วิกเหมือนกันนะแบบเออ
เออ
เออ
ก็สวยเหมือนกันนะ
อ่า
ใช้ได้ใช้ได้
เออ
เรื่องการดูแลหน้าตาตัวเองเหรอครับเราใช้วิธีไหนอะไรยังไง
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ จะบอกว่านอนเยอะๆก็ไม่ได้
เออ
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 ปกติเราเป็นคนดูแลเยอะไหมเรื่องหน้าตาเราอะไรอย่างเงี้ยเรื่อง
อืม
ก็ทาครีมก่อนนอนทุกวันครับ
อื
เออ
ก็ใช้แบบครีมที่แบบเราถูกจริงๆ
ม
เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติเราใช้แบบ
อืมอืม
ที่มันผิดกับหน้าเราก็อาจจะทำให้แบบหน้ามันโทรมได้
อื
อืมอืม
ม
ไม่มีเคล็ดลับอะไรพิเศษ
อืม
ในการดูแลความหน้าสวยของเรา
แม่
ไม่มีครับ
เออ
อ๋อ ก็มีคุณแม่ครับ คุณแม่ให้มา
เออ
คืออ๋อ
คุณพ่อให้มาอะไรอย่างเงี้ยรวม
ก็อ๋อธรรมชาติธรรมชาติ
รวมรวมกันก็ออกมา
แบบเนี้ย
เป็นสวยหล่ออะไรก็ไม่รู้
เออ เออ
ขอบขอบคุณใครหน่อยไหมครับแบบผลโหวตมันแบบมาอันดับสองขนาดนี้ทั้งโลกเลยเนาะ
ครับ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกๆคนเลยครับทั้งพี่ๆแฟนคลับชาวไทย
เออ
แล้วก็พี่ๆ inter fan ทุกๆคนเลยครับที่ช่วยกันโหวตแล้วก็ทำให้ ผมโผล่ขึ้นไปติดอันดับที่สอง
อืม
จนได้นะครับ เพราะว่าผมเห็นช่วงโค้งสุดท้ายคือแบบ
อืม
แข่งกันแบบผลัดกันขึ้นผลัดกันลงมาก
เออ ปีหน้าที่หนึ่งเลยไหมคะ
เออ
อุ้ย
คงความสวยไว้
ไม่รู้
เออความสวยยืนหนึ่งไป
ได้ได้ได้
เออ
เลย
เออ
<laughs> ทั่วเอเชีย
โอเคนะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ